กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมนายเฉลาพวงมาลัยสมาชิกวุฒิสภา เรียนท่านประธานครับ ผมมี ความเห็น ก่อนอื่นต้องขอบคุณ ท่านประธานกรรมาธิการ ตรวจสอบเรื่องการทุจริตและประพฤติมิชอบ ท่านประธานครับ ผมมีประเด็นที่จะ เรียนท่านประธานผ่านถึงทั้งกรรมาธิการ ในกรณีที่กระทรวงสาธารณสุข มีปัญหาในกรณีที่ว่า อาหารกลางวัน ของนักเรียนทั่วประเทศอ่ะ ขณะนี้ ปัญหาที่เกิดก็คือการจัดซื้อจัดจ้าง ในโรงเรียน นะครับหน่วยงานอื่นจะมีเจ้าหน้าที่พัสดุ แต่โรงเรียนไม่มีเจ้าหน้าที่พัสดุเพราะเอาครู มาทำหน้าที่พัสดุในโรงเรียนเพราะฉะนั้นส่วนนี้ ปัญหา ในโรงเรียน ครูที่ไม่รู้เรื่องงานพัสดุก็ต้องมาทำพัสดุและการเงิน ในประเด็นนี้ผมคิดว่าฝากท่านประธานถึงประธานกรรมาธิการให้ดูประเด็นในกรณีที่ ในหน่วยงานอื่นๆเช่นมีหลักมีเจ้าหน้าที่พัสดุสามารถที่จะดำเนินการได้ ก็ยังไม่พ้น เจ้าหน้าที่ยังโดนมาตราหนึ่งห้าเจ็ดแต่ ในโรงเรียนสถานศึกษาทั่วประเทศก็โดนหนึ่งห้าเจ็ดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ ลูกน้องผมหลายคน จะโดนคดีเรื่องนี้ อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดในสถานศึกษานั้นๆผู้ปกครองไม่ชอบใจคุณครูก็จะร้องเรียนไปที่สตงปปช เพราะฉะนั้นส่วนนี้ฝากท่านประธาน ถึงกรรมาธิการให้ดูประเด็นนี้ ส่วนวงเงิน ที่หน่วยงานอื่นๆนะเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านแต่โรงเรียนเงินแค่แค่พันบาท ถึง สองพัน บาทก็โดนคดีเท่ากัน เพราะฉะนั้นส่วนนี้ความเหลื่อมล้ำมันไม่ไม่เสมอกันเลย เพราะฉะนั้นฝากด้วยผมมีประเด็นถึงท่านประธาน ผ่านถึงกรรมาธิการครับ ภาครัฐควรจัดอบรมให้กับครู ตามหน้าที่พัสดุในโรงเรียน และจัดอบรมให้ผู้อำนวยการโรงเรียน ทุกโรงเรียน ทั่วประเทศ เพื่อที่จะเข้าใจปัญหา แต่ระเบียบตรงนี้ก็ให้อำนาจผู้อำนวยการโรงเรียนสามารถที่จะ อนุมัติใช้เงินจำนวนห้าสิบล้าน ในกรณีที่มันก็ไปผูกพันในกรณีที่ว่าผอ.เมื่อได้งบมาแล้วผอ.มีอำนาจเซ็นอนุมัติแต่ เจ้าหน้าที่พัสดุในโรงเรียนไม่มี เพราะไม่มี แต่โรงเรียนขนาดใหญ่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ขนาดเล็กโรงเรียนเช่นโรงเรียนประถมเนี่ยปัญหาจัดซื้อจัดจ้างเรื่องอาหารกลางวันนะทุกเรียนต้องทำ ถ้าไม่ทำ ก็ไม่ได้เพราะงบรัฐจัดไปให้แล้วโรงเรียนก็ต้องดำเนินการในส่วนนี้เพราะฉะนั้นฝากเรื่องนี้ถึงท่านประธาน ประเด็นสุดท้าย กรมบัญชีกลางต้องแยกแยะครับ ว่า เม็ดเงินในส่วนนี้ของกระทรวงศึกษาต้องดูยังไงว่าให้กรณีเป็นพิเศษ เพราะว่าจะไปเปรียบเทียบเหมือนอบต หรืออบจ หรือองค์การต่างๆไม่ได้ครับท่านประธานครับ เพราะ สถานศึกษามันเป็นหน่วยงานที่จัด อาหารกลางวันให้นักเรียนถ้าเราไปสคริปต์เรื่องนี้ เม็ดเงินรายหัวก็ให้มาน้อยอยู่แล้ว แล้วก็มาเจอปัญหาเรื่อง จะคดีอาญาและโทษวินัยกับครูอีก สุดท้ายขอฝากนะครับ ท่านประธานและกรรมการให้ดูแลเรื่องนี้เรื่องอาหารกลางวันและการบริหารจัดการในโรงเรียนสถานศึกษาขอบคุณท่านประธานครับ